สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องสามารถทำได้ทุกอย่างเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับแต่คุณรู้หรือเปล่าว่ามันสามารถกลายเป็นรีโมทแล้วก็ควบคุมบ้านเนี่ยทั้งหลังได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกกันไปนะครับว่าด้วยระบบบ้านอัจฉริยะที่ก็สามารถควบคุมสั่งการไฟส่องสว่างหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการเปิดโทรทัศน์ปรับองศาแอร์เปิดปิดม่านสั่งการได้จากทุกที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเลยแหละครับก็สามารถช่วยเพิ่มความสะดวกความสบายและก็ยังช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วย แม้ว่าเราจะสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ได้ง่ายๆครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะต้องใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ